สวัสดีชมรมคนชอบ eSport ทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราแวดวง eSport จะพาทุกท่านติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของ Sinatraa Pro Player วัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ก่อนนี้อนาคตโคตรจะไกล แต่ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าเวลาเพียงชั่วข้ามคืน จะเปลี่ยนให้ Promising Star กลายเป็นตัวร้ายในสายตาคนดู ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นับตั้งแต่ปีที่ Overwatch League ทัวร์นาเมนต์ลีกแฟรนไชส์ของเกมยิงจากค่าย Blizzard รุ่งเรืองถึงขีดสุด เกม Overwatch ก็กำลังเป็นที่นิยมอย่างล้นหลาม ลีก eSport ก็เบ่งบาน ถึงขนาดที่ว่าผู้จัดตั้งค่าสล็อตแรกเข้า เพื่อทำทีมแข่งสูงไว้ถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย มีมูลค่าถึง หกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทในปัจจุบันเลยทีเดียว ซึ่งตอนนั้นเองนะครับ ทีม San Francisco Shock ได้เปิดตัวเด็กหนุ่มปริศนาวัยเพียง สิบเจ็ด ปี นามว่าเจวอนหรือ Sinatraa โดยตั้งค่าเหนื่อยไว้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ หรือประมาณ สี่จุดหก ล้านบาทไทย ซึ่งนับว่าเป็นเงินเดือนเทียบเท่ากับผู้เล่นระดับสตาร์ทั้งที่เพิ่งมาใหม่ๆ จนทำให้หลายคนสงสัยว่าเจ้าเด็กหนุ่มที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะคนนี้เป็นใครกันแน่ แต่ความสงสัยนั้นก็อยู่ได้ไม่นานครับ เพราะหลังบ่มเพาะฝีมือและสั่งสมประสบการณ์ในทีม The Shock ในปี สองพันสิบเก้า เจ้าเจก็พาต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกสูงสุด
ไปรวมใจกันหน่อยเว้ยเราต้องทำให้ได้แล้วว่าครั้งนี้สามสี่ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับ Overwatch League รอบชิงชนะเลิศครับ ปี สองพันสิบเก้า คู่นี้เป็นคู่ระหว่างซานฟรานซิสโกช็อคเจอแวนคูเวอร์ไททันครับ แล้วก็สกอร์สำคัญคนดูนี่ก็ลุ้นเหลือเกินนะ มาครับตรงนี้ใส่กันชุลมุนชุลเกครับ Sinatraa แกแอบยิงอะแอบสอยอะตรงนี้โอ้โหผู้ชมในห้องอาหารนะฮะห้องรับรองก็ตื่นเต้นอะเอา Sinatraa ไปดูฟิตแก ต่อยเข้าไปครับจะปิดสกอร์ได้หรือเปล่าต่อยเอา ต่อยก็ไปอีกเอาล่วงอะ แล้วก็ล่วงเรียบร้อยครับไปแล้วครับสามต่อศูนย์ครับแต้มสำคัญของทีมฮะ โอ้ตอนนี้ต้องเบรกนิดนึงแล้วกลับมาเล่นต่อในเกมสำคัญเกมสุดท้ายเกมปิดสกอร์ครับมาดูครับช็อตนี้ฮะ จุลัวกันอยู่ตรงนี้ก็ยิงยิงไอ้เทคก็ยิงยิงแกเอาตัวบุกเข้าไปครับโอ้โห โคตร เล่นดุดันเลยครับตรงนี้ โอ้ทีมซานฟรานซิสโกช็อคจะทำได้หรือไม่ครับโอ้โหของ ทีมโอ้โหเรียบร้อยครับปิดสกอร์สุดท้ายไปได้เลยครับเป็นแชมป์สมัยแรกของซานฟรานซิสโกช็อคครับด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์ครับคุณผู้ชม แชมเปี้ยนสมัยแรกครับ
ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เจ้าตัวยังพาทีมชาติสหรัฐโค่นจีนในการแข่งขันชิงแชมป์โลก Overwatch World Cup สองพัน สิบเก้า ด้วยสกอร์ถึง สามต่อศูนย์ ปิดฉากฤดูกาลอย่างหอมหวานโดยการเป็นผู้เล่น เอ็ม วี พี โดยไม่มีใครคัดค้าน ซึ่งผู้เล่นระดับ เอ็ม วี พี นะครับก็คือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรายการของ Overwatch League ซึ่งแต่ละปีจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับ มาถึงตรงนี้นะครับหลายคนที่เป็นแฟน eSport ก็คงจะคิดว่าเจ้าเด็กมหัศจรรย์ก็น่าจะอยู่เป็นไอดอลให้กับ Overwatch League ไปยาวๆเพราะด้วยอายุอานามเพียงแค่ ยี่สิบ ปี และประสิทธิภาพในการเล่นที่นับวันยิ่งจะคมขึ้นเรื่อยๆ แถม Blizzard เองก็เพิ่งจะออก skin เอ็ม วี พี เพื่อยกย่องไปหยกๆ แต่เรื่องราวช็อกวงการมันก็เริ่มต้นขึ้นจนได้ครับ เมื่อทาง Sinatraa นะครับได้ทำการประกาศ retire จากเกม Overwatch แล้วผันตัวเองไปเป็นนักแข่งของเกม Valorant ของค่าย RiotGames โดยเจ้าตัวเลือกที่เป็นหนึ่งในผู้เล่นสังกัด Sentinal ที่หลายคนนั้นรู้จัก เพราะว่ามีบุกก้าโปรชื่อดังเจ้าของแชมป์โลก Fortnite เป็นตัวชูโรงอยู่นั่นเองทางนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่ากระแสของเกม Valorant นั้นพุ่งทะยานอย่างมาก ถือว่าเป็นที่จับตามองของ pro player หลายๆคนเลยทีเดียว ซึ่งเกมนี้นะครับก็ได้รับคำชมและกำลังไปได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าตัวเกมนะครับจะอยู่เพียงแค่ในเวอร์ชันของ Closed Beta เองก็ตาม ซึ่งในขณะนั้นเองนะครับผมเกม เอ ฟ พี เอส เจ้าตลาดอย่าง csgo ที่อยู่ในวงการมานาน ยังต้องยอมให้กับเกมนี้ ได้มีส่วนแบ่งในการตลาดของเกมแนว เอ ฟ พี เอส จึงทำให้เกม Valorant เป็นที่หมายปองของเหล่า pro player ที่ทำการย้ายมาเล่นนั่นเองครับ และในตอนท้ายสุดนะครับ Sinatraa ก็เลือกที่จะเข้าสู่สังกัดที่ถูกจับตามองมากที่สุดในวงการ eSport ของเกม Valorant นั่นก็คือทีม Sentinal โดยตอนนั้นนะครับก็มีสมาชิกที่รออยู่แล้วถึง สาม คน นั่นก็คือ Shazam ซอมและซิกก่อนที่ทีมนะครับผมจะเติม Dapper ทำให้ทีมครบ ห้า คนพอดี และการย้ายมาลงแข่งขันเกมที่เน้นยิงมากกว่า Overwatch ดูท่าจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Sinatraa สักเท่าไหร่นะครับ เพราะเจ้าตัวนะครับก็เป็นผู้เล่นที่น่าสยองพองก้าวในสายตาผู้แข่งในทันควันเลยทีเดียว เพราะว่ามีครบทั้งความแม่นยำสมเป็นผู้เล่นสาย ดี พี เอส แถมยังเปี่ยมไปด้วยไหวพริบแพรวๆ โดยเฉพาะเมื่อยามที่เขาได้หยิบตัวโปรดอย่างโซวามาใช้งาน เพราะนอกจากจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมแล้ว ลูกธนูอาบสายฟ้าก็สามารถปลิดชีวิตคู่แข่งมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ
Tomorrow's heaven.
It's not planted for you.
You will not kill my ally.
Three heaven. Sage one oh four.
One enemy remaining.
Holy
So crisp right now.
bro.
Oh my god.
What?
Hunter's putting that on TikTok, huh?
<laughs>
Enemy mark.
Yeah, N B main already.
Oh, because you're good at Valorant. You're
I wallbang headshot him.
One top mid.
I smoke deep mid.
Jump dart. Taken out.
Holy f on board.
Nice kill.
Scanning ahead.
You should run.
Two more there. One hopping.
One enemy remaining.
Okay, Marv. Yeah. Hey, yo, chill.
ตอนนั้นนะครับ Sentinal กำลังไปได้สวยเลยครับเพราะสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอย่าง Valorant Champion Tour สองพันยี่สิบเอ็ด North America Stage หนึ่ง Challenger หนึ่ง มาครองได้ แถมใน Stage สอง นะครับ ก็ยังได้รองแชมป์ได้สิทธิ์ไปเข้าเล่นในรายการใหญ่อย่าง Valorant Champion Tour สองพันยี่สิบเอ็ด North America Stage หนึ่ง Master ซึ่งทาง Sinatraa นะครับก็โด่งดังเป็นที่ยกย่องสุดๆเลย ด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูดี และความสามารถที่โดดเด่นทำให้ได้ขึ้นหน้าสื่อไม่เว้นในแต่ละวัน แต่นั่นนะครับก็เหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายอันใหญ่หลวง จะเรียกว่า Sinatraa นั้นโดนฟ้าผ่ากลางหัวเลยก็ได้นะครับ เพราะกำลังดังอยู่ดีๆ เจ้าตัวก็โดนแฟนเก่ามาสกัดดาวรุ่งซะอย่างนั้นครับ เรื่องราวอื้อฉาวนะครับ เริ่มต้นที่ครีโอเฮอร์แมนเดสนะครับผมหรือว่าชื่อว่าครีโออดีตแฟนสาวของ Sinatraa ได้ทำการอัพไฟล์จำนวนถึง เก้า หน้า โดยโพสต์ผ่าน Twitter ส่วนตัวของเธอ โดยในเอกสารเหล่านั้นนะครับผมได้ทำการบอกรายละเอียดเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ตัวเธอกับ Sinatraa ได้คบกันนานถึง เก้า เดือน ซึ่งรายละเอียดต่างๆ มีดังต่อไปนี้ครับ โดยเธอนะครับได้ทำการเล่าว่าในช่วงแรกๆที่ทำการคบกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นั้น เธอนั้นก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่แรกๆคบกันเลยทีเดียว ซึ่งทำให้เกิดดราม่ากระแสดังอยู่ในโซเชียลเลยทีเดียวครับ บางก็ว่าผิดหวังกับตัวของ Sinatraa ที่ได้กระทำการล่วงละเมิดทางเพศกับแฟนของตนเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าดราม่าดังระดับโลกขนาดนี้ค่ายบริษัทใหญ่เจ้าของเกม Valorant อย่าง Riot เองก็ทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของ Sinatraa ที่โดนกล่าวหาว่าได้กระทำการล่วงละเมิดทางเพศกับแฟนของตนเอง จึงทำให้ Riot ครับสั่งแบนผู้เล่นจากทีม Sentinal คนนี้ออกไปจากการแข่งขัน Valorant Master Stage หนึ่ง ในทันทีเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ทาง Riot นะครับได้ทำการสั่งแบนไปแล้ว ทางสังกัดของเจ้าตัวอย่าง Sentinal เอง ก็ได้ทำการออกมาทวิตยืนยันว่าได้ทำการสั่งพัก Sinatraa ออกจากการแข่งขันทั้งหมดของทีม จนกว่าการสืบสวนในประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นนี้จะจบลง นั่นทำให้ทีมของ Sentinal นะครับผมต้องการหาตัวสำรอง จนทำให้เทนส์ได้เข้ามา แล้ววาดลวดลายจนกลายเป็นตำนานนั่นเอง
Done.
Three.
One enemy remaining.
I got him. I got him. My ace, my ace.
ซึ่งจากคำให้การเบื้องต้นของตัว Sinatraa นะครับผมได้ทำการปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าตัวของเขาเองนั้นไม่เคยฝืนใจอดีตแฟนสาว โดยที่เจ้าตัวนั้นไม่สมยอมตามที่ตัวอดีตแฟนสาวได้กล่าวอ้างไว้แต่อย่างใด แต่นั่นนะครับทำให้เขาโดนแบนไปถึง หก เดือน เพราะว่าตัวของ Sinatraa นั้นไม่สามารถนำคลิปเสียงและวิดีโอให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อใช้ในการสอบสวนได้ เหตุผลข้อนี้นะครับผมขัดต่อนโยบายการแข่งขันระดับโลกกฎข้อที่ แปดจุดหนึ่ง จนเป็นเหตุที่ทำให้เขาต้องถูกแบนนั่นเองครับ ดูจุดนี้นะครับ Sinatraa ได้กล่าวใน Twitter ไว้ว่า หวังว่าความสัมพันธ์ของพวกเราจบลงเธอก็ขอให้ผมนั้นลบวิดีโอ และผมก็ยินดีที่จะทำตาม ผมไม่รู้ว่าจะทำไงต่อ จึงขอความช่วยเหลือด้านกฎหมายในทันทีโดยถ้าเกิดว่าใครนะครับผมไม่ทราบว่ากฎข้อที่ แปดจุดหนึ่ง นั้นคืออะไร โดยกฎข้อนี้นะครับได้ระบุเอาไว้ว่านโยบายการแข่งขันระดับโลกของ Valorant นั้น ได้กำหนดและระบุไว้อย่างเข้มงวดว่า ผู้เล่นมีหน้าที่ต้องพูดความจริง และจะต้องไม่ขัดขวาง หรือเบี่ยงเบนประเด็น หรือไม่ส่งมอบหลักฐานในทุกๆกรณี โดยเมื่อตอนเดือนมีนาคม Sinatraa เองได้กล่าวไว้ว่า ตัวเขาเองนั้นจะทำการส่งคลิปเสียงและวิดีโอให้กับเจ้าหน้าที่ แต่ว่าเจ้าตัวเองก็ไม่ได้ทำตามสัญญาที่ได้กล่าวเอาไว้ หรือมีเจตนาในการบิดเบือนข้อเท็จจริงบางอย่าง ซึ่งในอนาคต Riot จะมีการไต่สวนเกิดขึ้นมาอีกครั้งอย่างแน่นอน ซึ่งผลกระทบครั้งนี้นะครับ ตัวของ Sinatraa เองก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้อย่างหนักมาก เช่นการสูญเสียศรัทธาจากผู้ที่ติดตามผลงานของเขา ตั้งแต่สมัยเกม overwatch หรือจะเป็นการถูกถอนจากบัญชีรายชื่อของทีม Sentinal โดยทาง overwatch เองนะครับ เปิดให้คนที่เคยซื้อ skin เอ็ม วี พี ของ Sinatraa ที่หมดศรัทธาในตัวของ Sinatraa แล้ว สามารถ refund เงินคืนได้ และประกาศว่าจากนี้จะไม่ทำ skin เอ็ม วี พี ให้นักแข่งอีก กลัวจะซ้ำรอยในกรณีของ Sinatraa นั่นเอง และเจ้าตัวเองนะครับก็ได้ทำการลบ Pro Valorant for Sentinal ออกจาก bio หรือคำอธิบายใน Twitter ของเขา แต่ที่น่าสังเกตนะครับก็คือเจ้าตัวนั้นยังเก็บข้อความที่เขียนไว้ว่าเนื้อหาสำหรับ Sentinal อยู่ ซึ่งอาจจะหมายความว่าแม้จะโดนแบนทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์ในปัจจุบันนี้ แต่ Sinatraa ก็ยังอยู่ภายใต้สัญญาของสังกัด Sentinal อาจจะเป็นสตรีมเมอร์ในสังกัดก็เป็นไปได้นะครับ และตอนท้ายสุดนะครับ ตัวของ Sinatraa นั้นก็ได้ทำการสตรีมเกม Valorant ลงในแพลตฟอร์มของ Twitch จนทำให้แฟนเกมที่ชื่นชมในตัวเขานั้น ตื่นเต้นไปตามๆกัน และแน่นอนครับว่าผู้ที่เกลียดชังเขาก็มีทำให้เกิดสงครามย่อมในหมู่คนดู แต่การที่คนอยากติดตามประเด็นอันอื้อฉาวนี้ก็ทำให้ Sinatraa มียอดผู้ชมพร้อมกันถึง สามหมื่น คน ถือเป็นการสร้างสถิติใหม่ให้ช่อง Twitch ของเขาเลยทีเดียว และ story ของ J Sinatraa Won นะครับก็ดูว่าจะหนักหนาสาหัสกว่าเก่า เพราะต้นสังกัดนะครับรอความสำเร็จและรออดีตผู้เล่นคนเก่งคนนี้ไม่ไหวครับ เดินหน้ายืมตัวไทสันเทนส์หงอ star จาก Cloud ไนน์ ได้ผันตัวไปเป็นสตรีมเมอร์แล้วกลับมาเป็นนักแข่งให้กับทีม Sentinal แทนที่ Sinatraa แถมเทนส์ยังพาทีมบินสูงกว่าเก่า เข้า win เป็นแชมป์ North America Stage วัน Master และต่อยอดด้วยการเป็นแชมป์ใหญ่ระดับโลก Valorant Champion Tour Stage ทู Master Reykjavik ที่ประเทศไอร์แลนด์ได้อีกต่างหาก ไม่ว่าบทสรุปการสืบสวนคดีอื้อฉาวนี้จะเป็นไปในทิศทางไหน Sinatraa จะพ้นผิดกลายเป็นสถานะผู้บริสุทธิ์ หรือสุดท้ายจะเป็นผู้ที่มีมลทินติดตัว แต่เขาก็ได้กลายเป็นส่วนเกินของทีมแชมป์ Valorant เป็นที่เรียบร้อย และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของ Sinatraa เทวดาตกสวรรค์จากดาวรุ่งมหัศจรรย์สู่ตัวร้ายในสายตาผู้ชม ยังไงเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแวดวง eSport ในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับและเกิดเพื่อนๆนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารของวงการ eSport นะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจแวดวง eSport ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แวดวง eSport ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ